สาวกรี๊ดแตกเจอน็อตวิศรุตสามีชมพู่อารยามาในรถหรูหล่อทะลุกระจกคนดูเป็นล้านทำเอาสาวๆกรี๊ดใจเต้นไม่เป็นจังหวะค่ะ หลังจากมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปว่าบังเอิญขับรถอยู่บนถนนแล้วได้เจอกับน็อตวิศรุตสามีนักธุรกิจของซุปตาสาวชมพู่อารยา จึงมีการแชร์ภาพของพ่อน็อตบนรถสปอร์ตสุดหรูมากรี๊ดในโซเชียลงานนี้สาวๆชาวเน็ตอดใจไม่ไหวที่จะบรรยายความหล่อของพ่อน็อตวิศรุตที่นอกจากความออร่าความหล่อจะพุ่งทะลุกระจกออกมาแล้ว ท่าจับพวงมาลัยรถของพ่อก็ยังเท่แบบกระชากใจสุดๆไปเลยอีกด้วย เรียกยอดวิวได้เป็นล้าน ด้านคนที่เคยได้พบเจอพ่อน็อตวิศรุตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า ตัวจริงหล่อดูดีมีออร่ามาก บางก็บอกว่าหล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำทุกชั่วโมงสมแล้วที่เป็นสามีของแม่ชม สวย หล่อ ดูดี เหมาะสมกันดั่งกิ่งทองใบหยก โครงการนี้แม่ชมชนะยืนหนึ่งตลอดกาล
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ